ไบรุต นครหลวงแห่งหนึ่งในโลกอาหรับของเลบานอน ประเทศอาหรับที่ไม่มีบ่อน้ำมัน รายได้ส่วนมากมาจากการท่องเที่ยวและสินค้าส่งออกประเภทเกษตรกรรมบางอย่าง ผู้คนก็เหมือนกับชาวอาหรับทั่วๆไป แต่ค่อนข้างจะเคร่งขรึมราวกับสาวกผู้เคร่งในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา จากเหตุการณ์ต่างๆในโลกอาหรับ ด้วยสนธิสัญญาบางประการในหมู่สันนิบาตอาหรับ รวมทั้งการมีพรมแดนติดกับอิสราเอลศัตรูคู่อาฆาตของอาหรับ ทำให้เลบานอนมีสภาพคล้ายกับการชน ใครจะทะเลาะเบาะแว้งกันก็ต้องอาศัยดินแดนเลบานอนเป็นสนามประลองยุทธ ตลอดแนวพรมแดนมีค่ายลี้ภัยของชาวปาเลสไตน์อยู่เป็นหย่อมๆ คนเหล่านี้ถูกขับออกมาจากอิสราเอลเมื่อหลายสิบปีก่อนในขณะที่ประเทศนั้นได้เริ่มก่อตั้งขึ้นเป็นประเทศ ในขณะนั้นอิสราเอลก็ไม่ปรารถนาจะขับไล่ชนชาวพื้นเมืองเจ้าของดินแดนให้ออกไป แต่ชาวปาเลสไตน์ซึ่งถือว่าตนเป็นเจ้าของอยู่ก่อน ไม่ยินยอมอยู่ในอานัตของชาวยิว เพราะถือว่าตนคืออาหรับ จึงพากันอพยพออกมาตั้งรกรากอยู่ในดินแดนประเทศอาหรับที่มีพรมแดนติดต่อกัน รอวันที่จะหวนกลับไปสู่ผืนแผ่นดินที่อยู่อาศัยอย่างผู้พิชิต แต่นานๆไป ความหวังของเขาเหล่านั้นกลับต้องถึงพังพินาศสารไม่ติด ชาวยิวแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาคิด การสงคราม3 ครั้ง ประเทศอาหรับต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับแทบจะว่าสิ้นเหนือประดาตัว จะมีครั้งที่4เท่านั้นที่พอจะกู้หน้าได้ แต่ก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิชิตอยู่นั่นเอง ความแค้นของอาหรับและปาเลสไตน์จึงคุกรุ่น รอวันที่จะประหัตประหารศัตรูคู่แค้นให้พินาศขบวนการก่อการร้ายอาหรับจึงผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด มีทั้งองค์การเล็กๆคอยก่อกวนตามพรมแดน และองค์การใหญ่ๆที่กระทำการระหว่างประเทศ ดำเนินงานทุกชนิดเพื่อความยิ่งใหญ่ของตนเอง ยิงกลาดฝูงชนอย่างบ้าคลั่ง จี้เครื่องบินบังคับให้ปลดปล่อยพรรคพวกของตนเองที่อยู่ในคุก บุกสถานทูตฆ่าตัวประกัน ทำทุกอย่างประดามีเพื่อความต้องการอันไร้มนุษยธรรมองค์การก่อการร้ายอาหรับซึ่งเป็นองค์การนอกกฎหมายที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้แก่มวลมนุษยชาติทั่วทุกทวีป จากการทำลายล้างเฉพาะชาวยิว พวกนั้นกำเริบเสบสารบานปลายเกะกะละลานไปทั่วโลก ขู่เข็นบังคับโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย พวกเขาได้ก้าวเลยจากการเรียกร้องที่อยู่อาศัยไปสู่การเป็นมหาอำนาจที่มีแต่พละกำลังและความบ้าคลั่ง ประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งอาหรับบางประเทศประณามพฤติการของผู้ก่อการร้ายอาหรับอย่างหนัก แต่ไม่มีใครสามารถกำราบพวกเขาได้ เพราะประเทศอาหรับผู้ร่ำรวยน้ำมันมหาศาลให้การหนุนหลังอย่างเหนียวแน่น ทางที่จะทำได้คือการเรียกร้องให้พวกเขาลดความรุนแรง และคอยแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนให้บรรเทาเบาบางลงเท่านั้น เลบานอนอาจจะเป็นประเทศอาหรับที่เดินสายกลาง เพราะผู้นำของประเทศโปรดอเมริกัน แต่ต้องทนกล้ำกลืนด้วยความขมขื่นใจ ยอมให้ขบวนการนอกกฎหมายใช้สิทธิ์ในดินแดนของตนอย่างเสรี เพียงเพื่อสนองความต้องการของประมุขอาหรับที่กระหายสงครามบางคน ตกค่ำเด่นดวงตะวันเดินทอดหุ่นอยู่ในย่านกลางเมือง ซึ่งเป็นย่านการค้าที่จอแจพอดู รถเก๋งอเมริกันคันยาวเฝือยแล่นฉวัดเฉวียนเกลื่อนถนน แสงไฟสว่างราวกับกลางวัน ภัตตาคารร้านอาหาร บาร์ และไนท์คลับเบาบาง ส่วนมากจะมีแต่ชาวต่างประเทศที่เข้าไปอุดหนุน สำหรับชาวพื้นเมืองเขาเคร่งในศาสนา ไม่ยอมข้องแวะกับอบายมุขเหมือนประเทศอื่นๆในเอเชีย เด่นขยับกายเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีภาษาอาหรับขยุกขยิกอ่านไม่ออก แขวนเหนือกรอบประตู ภายในไม่กว้างใหญ่โตเหมือนกับไนท์คลับทั่วๆไป ขนาดกระทัดรัดพอๆกับ coffee shop มีโต๊ะเก้าอี้อยู่ไม่เกิน10ตัว การตกแต่งค่อนข้างหรูหราตามแบบฉบับที่ท่องเที่ยวของชาวต่างประเทศ ที่หวังจะมาถลุงเงินเล่นมากกว่า บนยกผืนสูง นักดนตรี3คนพร้อมเครื่องมือของเขากำลังบรรเลงเพลงเบาๆ ภายใต้บรรยากาศสลัวๆแต่ไม่ถึงกับมืดจนมองหน้ากันไม่เห็น เด่นยืนหมุนไปหมุนมา ไม่รู้จะหย่อนก้นลงตรงไหน ทั้งที่โต๊ะเก้าอี้ยังว่างอีกหลายตัว บริกรอาหรับในชุดลุ่มล่าม เดินเข้ามาขอมกายตำเอ่ยภาษาอาหรับนอบน้อม หนุ่มสยามยิ้มพลางใส่หน้า แบมือเป็นเชิงว่าฟังไม่ออก หมอนั่นยิ้มกว้างผงกศีรษะ ผายมือไปที่โต๊ะ แต่เอ่ยเป็นภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่น เชิญครับเชิญ ผมพอจะรับใช้อะไรท่านได้บ้าง วิสกี้ สั้นและห้วน เพราะภาษานั้นเขาก็พอกล้อมแกล้มกลืนเท่านั้นเอง บรรยากาศรอบด้านซึมกระทือคล้ายๆกับคนบาปเผลอเดินเข้าไปในโบสถ์ เสียงดนตรีมีสองอย่างคือทุ้มกับแหลมเท่านั้น มันช่างผิดกันไกลกับบาร์และไนท์คลับของเมืองไทยอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ หากบาร์พันนี้ตั้งอยู่ในเมืองไทย คงเจ๋งไปตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำแต่ไม่แน่นัก บางทีสถานที่แห่งนี้อาจจะคล้ายๆกับโชว์ของชาวพื้นเมืองที่ตั้งขึ้นมา เพื่อเสนอสนองชาวต่างชาติที่ต้องการลิ้มรสอาหาร และดนตรีของชาวพื้นเมือง ซึ่งไทยก็พอจะหาได้เป็นกระสายยา คือลัดดาแลนด์และห้องอาหารบางแห่งในกรุงเทพ ไม่นานนัก บริกรคนเดิมก็ประคองถาดวิสกี้พร้อมแก้วบางใสมาวางไว้ตรงหน้า แล้วจัดการรินให้เสร็จ บนถาดยังมีจานอินทผลัมผ่าซีกเล็กๆเป็นกับแกล้มไม่เลวนัก วิสกี้รสจัดกับผลไม้พื้นเมืองรสเปรี้ยวจี๊ดนิดๆชายหนุ่ม ยกแก้วขึ้นจิบเบาๆ ตามเข้าไปด้วยอินทผลัมซีกหนึ่ง สายตาจ้องมองไปยังที่ยกผืนสูง นักดนตรีวัยกลางคนหน้าตาซึมกระทือพอๆกับจังหวะดนตรี ทำหน้าที่ของเขาราวกับเครื่องจักร ฉับพลัน ดนตรีก็เปลี่ยนเป็นจังหวะเร่งเหลากระแทกกระถันราวกับจะฉีกบรรยากาศให้แยกออกเป็นชิ้นๆดารุณีนางหนึ่งในเสื้อผ้าน้อยชิ้น ส่วนบนคาดด้วยแพรเฉวิกฉวาก ลัดอกอันอวบจนแทบทะลัก ส่วนล่างกลุยกลายด้วยแพรบางแจ๋วมองทะลุเข้าไปถึงบิกินี่สีดำสนิท หล่อนแต่งกายเหมือนกับสาวน้อยในฮาเลมที่เขาเคยเห็นในภาพยนตร์แนวเทพนิยายไม่มีผิดเจ้าหล่อนไม่ต้องอารัมภบทให้เยินเย่อ พอเหยื่อย่างออกมาจากหลืบข้างๆก็ส่ายสะโพกเป็นดอกไม้ไหว สองมือประสานอยู่เหนือศีรษะ เนื้อหนันตรงท้องน้อยเต้นละลิกปานลูกคลื่น ตะโพกโอลานสะบัดซ้ายสะบัดขวากระแทกหัวใจหนุ่มจนร้อนละอุเด่นจ้องตาไม่กระพริบ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นของจริงคราวนี้เอง หล่อนไล่ลำไปตามจังหวะไม่มีขาดตอนปานเครื่องจักรอัตโนมัติ มันไม่ใช่ฟลอร์โชว์ที่ยั่วยุอารมณ์ดิบให้ฟุ้งซ่าน แต่มันคือศิลปะชนิดหนึ่งของโลกอาหรับที่ใครผ่านมาไม่ได้ชมก็เหมือนกับมายังไม่ถึงอาหรับนั้นเชียว เด่นรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับภาพชีวิตตรงหน้า จนไม่ทันสังเกตว่าโต๊ะข้างๆของเขา มีชายสองหญิงหนึ่งเข้ามานั่ง ฝ่ายหญิงอยู่ในชุดมิดี้ยาวลุ่มล่าม ผมที่เกล้าไว้แต่ตอนกลางวันปล่อยสยายยาวปะบา ช่วยขับดวงหน้าขาวผ่องของหล่อนให้ดูสวยสะดุดตา หล่อนไม่ใช่ใครที่ไหน ทามิโกะ ซากุระสาวคนนั้นนั่นเอง อาหรับสาวส่ายสะโพกของหล่อนวนไปรอบๆโต๊ะ พลางยักคิ้วหลิ่วตาให้กับแขกอย่างท้าทาย บางรายทำใจกล้าเอื้อมมือจะไปขวาหล่อนไว้แต่อีหนูก็นกรู้ส่ายหลบไปได้อย่างนุ่มนวลสร้างความสนุกสนานให้กับคนรอบๆโต๊ะตบมือกันเกลียวกราว หล่อนเยื่องย้ายมาที่หนุ่มสยาม เด่นถือแก้ววิสกี้ขัง สายตาจ้องมองคลื่นน้อยๆของหล่อนเหมือนกับเด็กมองของเล่นที่ถูกใจ อีหนูอาหรับสะบัดสะโพกเฉียดแก้มเขาไปนิดเดียว ช่างหยอกเย้าอย่างหลายกาจ แต่เปล่า แทนที่ไอ้หนุ่มจะตะคุบอย่างตะกลุ่มตะกามเขากลับนั่งเฉยปล่อยยิ้มให้หล่อนเหมือนกับคนไร้สมรรถภาพอย่างไม่ทันระวังเนื้อระวังตัว เจ้าหล่อนล้มตัวลงนั่งเพลบนตักเขาดื้อๆ เด่นยกแก้ววิสกี้ให้หล่อนจิบ อีหนูยักคิ้วอย่างเจนเชิงและผวาลุกขึ้นดีดดิ้นต่อไปบนฟลอร์แคบๆและชั่วครู่ก็แวบเข้าฉากไปท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้ชมทั่วหน้าเด่นอัดควันบุหรี่เข้าเต็มเฮือก ไม่เลวเลยสำหรับโชว์ชุดนี้ ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ถ่อกายมา สายตาหลายคู่หันมามองชายหนุ่มเป็นตาเดียว ชาวยุโรปวัยกลางคนที่มากับแมมวัยพอๆกัน ยิ้มให้กับชายหนุ่มอย่างมีไมตรี ดูเหมือนเขาจะเป็นคนผิวดำที่มีอยู่คนเดียวในสถานที่แห่งนั้น เงาดำวูบหนึ่งผ่านมาที่โต๊ะ ชายหนุ่มเลี้ยวขับไปมอง อุทานอย่างดีใจ โอ้ มิส คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทามิโกะยิ้มจนเห็นไหลฟันขาวสะอาด เมื่อครู่นี้เองค่ะ เห็นคุณกำลังเพลิดเพลินกับสะโพกของแม่คนนั้น จึงไม่อยากรบกวน ขอโทษ คุณมากับใครบ้างครับ เด่นหลุดคำถามออกไปอย่างเซ่อๆ เจ้าหล่อนบุ้ยปากไปที่โต๊ะ นั่นไง เพื่อนร่วมทางของดิฉัน เด่นปลายตามองไปที่นั่น สายตาของเขาประสานกับชายคนหนึ่งหน้าตาเหียบปานยักษ์วัดแจ้ง วูบหนึ่งของความคิด เขาอยากจะลองดีขึ้นมาคลำคลัน สายตาของหมอบอกความประสงค์หลายอย่างชัดแจ้ง ขอโทษนะครับ เขาเป็นอะไรกับคุณครับ ทามิโกะยิ้มกว้างทำตาโต เพื่อนร่วมทางไงคะ ไม่มีอะไรหรอก ว่าแต่คุณเถอะมาทำอะไรที่นี่ ธุระหรือท่องเที่ยว ท่องเที่ยวครับ ผมประเภทคนว่างงาน สังกัดบริษัทเดินเล่นแห่งประเทศไทย เด่นตอบออกไปง่ายๆ หล่อนหัวเราะคิกคัก ยกแก้วน้ำหวานที่ถือติดมือมาขึ้นจิบ ทำไมคุณมาที่นี่ เงียบเหงายังกระโบดไม่มีผิด ไนท์คลับประเภทสนุกสนุกมีนี่คะ อย่างเช่นโอเอซิสหรือว่าบลูไนท์ ชายหนุ่มยิ้มที่มุมปาก ผมชอบเงียบๆครับ ไอ้อย่างนั้นเมืองไทยมีเยอะแยะ จะหาดูที่ไหนก็ได้ แต่มาที่นี่ต้องดูศิลปะพื้นบ้านที่หาดูได้ยาก คุณยังไม่บอกผมเลยว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ หล่อนห่อปากอย่างน่ารัก ก็เหมือนอย่างคุณนะสิคะ ดิฉันจะมาท่องเที่ยวมั่งไม่ได้หรือ แต่คนของคุณเขาค่อนข้างจะเคร่งขรึม ไม่ใช่ลักษณะของคนท่องเที่ยว เขาจับจ้องผมราวกับตัวประหลาด ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ซาซากิเขาเป็นคนอย่างนั้นเอง เขาทำงานมาอย่างหนัก จึงเป็นคนที่ค่อนข้างพิถีพิถัน บางทีหากคุณรู้จักเขาดีพอ คุณจะต้องให้อภัยเขา จะดีจะเลวยังไงก็ช่าง ถ้ามองกันด้วยสายตาพันนี้ มันชวนให้คันยิบยับขึ้นมาเป็นบ้า คุณคิดจะอยู่ที่นี่อีกสักกี่วันคะ ทามิโกะชวนพูดออกไปอีกทาง เด่นหันกลับมา นิ่งคิดอยู่ชั่วครู่จึงพูดขึ้นว่า ไม่แน่ครับ บางทีอาจจะ1 สัปดาห์ หากเบื่อเสียก่อนผมอาจจะไปอิหร่าน ใจตรงกันจัง ดิฉันก็คิดจะไปที่นั่น ทราบมาว่าที่นั่นเดี๋ยวนี้เจริญก้าวหน้ามาก บ้านเมืองสะอาดสะอ้าน ผู้คนหน้าตายิ้มแย้มเป็นกันเอง ไม่เคร่งขรึมเหมือนที่นี่ เหรอครับ ผมก็อยากจะท่องเที่ยวไปให้ทั่วๆจนกว่าดอลลาร์ในกระเป๋าจะหมด คุณคิดยังไงถึงมาเที่ยวตะวันออกกลาง สู้ไปแถวยุโรปยังจะสนุกกว่า ก้าวหน้าทันสมัย ให้ความรอบรู้มากกว่านี้เยอะ ดิฉันไปมาแล้วค่ะ ที่โน่นอาจจะเจริญก้าวหน้าจริง แต่ค่อนข้างสับสน และไม่มีเอกลักษณ์ของตนเอง ต่างคนต่างอยู่ไม่มีน้ำใจไมตรีต่อกันเหมือนชาวเอเชีย ชาวญี่ปุ่นก็ก้าวหน้าไม่เร็ว ทุกวันนี้การดำเนินชีวิตก็ใกล้เคียงกับชาวยุโรปและอเมริกัน คุณคิดว่าญี่ปุ่นจะกลับมามีอำนาจอีกไหมครับ ดวงตะวันนมหันวกกลับมายังปัญหาการเมืองเข้าให้ มันช่างขัดกับบรรยากาศที่มีหญิงงามมานั่งโปรยยิ้มอยู่ตรงหน้าพิลึก หล่อนห่อปาก คงไม่กระมังคะ ญี่ปุ่นเข็ดเขี้ยวกับสงครามมานานนับศตวรรษ ทุกวันนี้เราสนใจแต่การค้า คุณจะเห็นได้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเราอยู่ในระดับสูง แต่เราไม่ยอมนำมันไปใช้ในด้านสงคราม เพราะโลกทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยการค้า ไม่ใช่การแผ่อำนาจเหมือนยุคโบราณ มันล้าสมัยเสร็จแล้วค่ะ แต่เท่าที่ทราบในปัจจุบันชาวญี่ปุ่นกำลังแทรกตัวเข้าไปในทุกวงการ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งเมื่อถึงจุดอิ่มตัวทางด้านการค้า ญี่ปุ่นจะต้องหวนกลับไปใช้อำนาจเหมือนอย่างคนร่ำรวย จนไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างไรถึงจะหมด คุณอาจจะมองไปในแง่ร้ายแต่ด้านเดียว คนที่ร่ำรวยเขาไม่คิดจะหาเรื่องเดือดร้อนมาใส่ตัวหรอกค่ะ ทามิโกะ เขาเรียกชื่อหล่อนเป็นครั้งแรก ผมไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะคุณคือคนญี่ปุ่น คุณก็ต้องคิดอย่างญี่ปุ่น ทุกวันนี้ญี่ปุ่นกำลังครอบงำเศรษฐกิจทั่วเอเชีย หรืออาจจะเรียกว่าทั่วโลกก็ได้ เราไม่อยากใส่ความว่าญี่ปุ่นคือพ่อค้าหน้าเลือดที่สุด แต่มันจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องคิดอย่างนั้น ในเมื่อประเทศของเรากำลังถลำตัวลึกลงไปในอุ้งมือของประเทศของคุณเข้าทุกที และไม่มีท่าทีว่าจะแก้ไขได้ คุณคิดไหมครับว่าญี่ปุ่นคืออะไร หญิงสาวเชิดหน้าเชิดตาตอบเสียงห้วน แต่ไม่ใช่ดิฉันแน่นอน ขอโทษครับ ผมอาจจะป้อนคำถามอย่างกับคุณเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นพวกชาตินิยม เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ทีไรมันอดไม่ได้ที่จะพูดจนเลยเถิด คุณมาท่องเที่ยว หรือว่าต้องการมาสำรวจอะไรไม่ทราบ ชายหนุ่มยิ้มกว้าง เจอผู้หญิงมาก็มาก เพิ่งเจอแม่ซากุระแก้มแดงคนนี้แหละ หล่อนทั้งเผ็ดทั้งเค็ม เขาสะกดใจตอบไปว่า ทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ เรามันชาติด้อยพัฒนา พอมีโอกาสออกมาสูดกลิ่นบรรยากาศภายนอกก็ต้องขนขวายหาความรู้ แต่พูดก็พูดเถอะ ญี่ปุ่นอย่างคุณก็น่าสำรวจนะครับ ทามิโกะหน้าแดง แต่หมื่นเสียเถอะที่หล่อนจะขวยเขิน คุณอาจจะผิดหวังก็ได้ค่ะ ดิฉันไม่มีอะไรที่จะให้ความรู้แก่คุณ ดิฉันคือผู้หญิงโง่ๆคนหนึ่ง คุณทั้งสวยทั้งเก่ง ผมคิดว่าคุณคือญี่ปุ่นสมัยใหม่ที่บอกลักษณะของความก้าวหน้าของญี่ปุ่นในยุคปัจจุบัน ทามิโกะหัวเราะ บอกไม่ถูกว่าเยาะเย้ยหรือสมเพชเวทนา เราคงจะพบกันอีกนะคะ หากคุณยังอยู่ที่นี่ ใช่สิ ผมชักสนใจในตัวคุณเสียแล้วสิ พรุ่งนี้คุณว่างหรือเปล่า ผมอยากจะชวนคุณไปเที่ยวเมืองชายทะเล ที่นั่นมีชาวต่างประเทศไปเที่ยวกันมาก ทิวทัศน์สวยงามไม่แพ้พัทยาของเมืองไทย บางทีเราอาจจะลืมเรื่องไร้สาระที่ผมเผลอพูดไปเมื่อกี้นี้ก็ได้ ยิ้มหยาดหยดของซากุระสาวกระจายทั่วดวงตา หล่อนเหลือบมองไปที่โต๊ะของผู้ร่วมทาง แล้วพูดว่า ก็ได้ หากคุณคิดว่ามันเป็นเช่นนั้น ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่คนสวยๆอย่างคุณไม่รังเกียจผม คุณจะชวนสองคนนั่นไปด้วยหรือเปล่าครับ ไม่ค่ะ เราควรจะไปกัน2 ต่อ 2 ดิฉันกับเขาสองคนไม่มีอะไรต่อกัน เขาเป็นเพียงผู้ร่วมทาง เด่นชูแก้วเหล้าไปตรงหน้า หญิงสาวก็ชูแก้วมากระทบกันดังกลิก แล้วต่างคนต่างยกขึ้นดื่มจนเกลี้ยง หากจะสังเกตสักนิดจะเห็นว่า ไอ้มนุษย์สองคนที่นั่งทื่ออยู่บนโต๊ะใกล้ๆ ใบหน้าของมันเครียดขึงชัด หมอแทบจะโลดแล่นออกมาประลองกำลังให้เห็นดำเห็นแดงอย่างลืมตัว ดิฉันเห็นจะต้องลาไปก่อน พรุ่งนี้พบกันนะคะ ทามิโกะซากุระแสนสวย ลุกขึ้นยืนโบกมือ พลางเดินกลับไปที่โต๊ะ เจ้าคนที่ชื่อซาซากิทำท่าฮึดฮัด ยกแก้ววิสกี้ขึ้นดวดอย่างมีโมโห ทามิโกะถลึงตาเข้าใส่พยักหน้าเป็นเชิงให้ออกไป อย่างว่าง่าย องครักษ์ทั้งสองขยับกายเดินนำออกไป ส่วนทามิโกะเดินลี่ไปที่เคาน์เตอร์ จัดการชำระเงิน แล้วเดินตามออกไป หลังจากที่นั่งอยู่บนรถแล่นออกจากบริเวณนั้น ซาสกิอดลนทนไม่ได้ที่จะซักไซไล่เลียงอย่างคันปาก คุณพูดอะไรกับมัน มิส เห็นหัวล่อต่อกระซิกยังกะรู้จักกันมานานแรมปี ซากุระสาวเลิกคิ้วสูง พูดเสียงขึ้นจมูกอย่างไม่พอใจ นั่นมันเรื่องของฉันซาสกิ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตั้งคำถาม หน้าที่ของแกก็คือ พรุ่งนี้ไปสถานที่ตากอากาศ เช่าห้องพักไว้ห้องหนึ่ง แสดงตัวเป็นนักท่องเที่ยว แล้วคอยสะกดรอยฉันกับไอ้หนุ่มคนนั้น มันมีความสำคัญอะไรนักหรือ จึงคอยติดตามมัน บูชิโดหุ่นทรชนไม่วายกังขา ยิ่งนึกถึงเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ มันยิ่งไม่พอใจเป็นทวีคูณ แกยังโง่อยู่เช่นเคยนะซาสกิ หากเขาไม่มีความสำคัญ ฉันไม่เสียเวลาไปตีสนิทกับเขาหรอก แกอย่าขี้สงสัยนัก จงทำตามคำสั่งของฉัน แล้วแกจะดีเอง ได้ผล ทรชนลูกพระอาทิตย์ งุบหน้าลงต่ำอย่างหงอยๆ จบตอนที่ 21 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ